สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว Apple AirPods Gen 2 Case นะคะ ซึ่งเราใช้แล้วชอบมากๆเลย หาซื้อได้ที่ Lazada ร้านนี้เลยนะคะ MTTS ค่ะ น้องเขาน่ารักปุกปิกมากๆเลยนะทุกคน เป็นเคสที่ใช้ง่ายมีความทนทาน เราก็เลยอยากจะหยิบมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ น้องเขาจะมาแบบแยกส่วนหัวกับส่วนตัวแบบนี้เลยค่ะทุกคน ซึ่งมันแยกชิ้นกันแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะ เพราะว่าเวลาใช้จริงแล้วเนี่ยเขาแนบสนิทกันจริงๆเลยค่ะ สามารถป้องกันเคสสวยๆของเราได้แบบดีมากๆเลย มาดูเช็คสภาพนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นวัสดุที่แบบทนทานมากๆนะคะ ทุกส่วนติดกันแน่นหนา มีความแข็งแรงเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแน่นอนค่ะ แล้วเขาก็มีตัวห้อยมาด้วยนะ ซึ่งก็ทำให้เราสะดวกที่จะห้อยกับตะขอกางเกง หรือว่าเข็มขัดก็พกพาง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนแนะนำว่าให้ทุกคนเช็คสภาพของ AirPods ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนนะ ให้ด้านหน้ามันอยู่ประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มันอาจจะมีฝุ่นเกาะใช่ไหมก็แนะนำให้ทำความสะอาดตัว AirPods ของเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่มีฝุ่นจับด้านในด้วยค่ะทุกคน ก็ใช้ทิชชู่ธรรมดาเลยนะ หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ จะเห็นว่ามันพอดีมากๆเลยอะแล้วก็มีความฝืดพอสมควร เพราะฉะนั้นรับรองว่าเจ้าเคสตัวนี้ค่ะ ปกป้อง AirPods ของเราได้ดีแน่นอนประกอบส่วนหัวเข้าไป แล้วก็กดใช้แรงนิดนึงนะคะทุกคน หลังจากนั้นค่ะมาเช็คสภาพความฟิตอีกทีนึงว่ามันพอดีมากน้อยแค่ไหนนะคะน่ารักมากๆ ปุกปิกมากๆ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งพอลองเปิดฝามาเนี่ยก็แน่นมากๆเลยค่ะทุกคนทำให้การใช้ AirPods ของเราเนี่ยมันแฮปปี้มากขึ้นเนาะ เพราะว่ามันแบบน่ารักปุ๊กปิ๊กน่าหยิบมาใช้มากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญใช้งานสะดวกมากค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราใช้มาสักพักแล้วมัน work ก็เลยอยากเอามาแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันนะ ในคอนเทนต์นี้ก็จะฉีกแนวหน่อยนะคะ ปกติก็จะรีวิวพวกต้นไม้ skincare ไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ